สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ป้าแมวว่าอั่นกำลังขี่มอไซค์ออกมาว่าสิมาเบิ่งอั่นมันที่ป้าแมวปลูก ที่ปลูกไว้มื้อนั้นเนาะ ขี่รถผ่านมา เห็นแปลงมันนาเจ้าของบ่ได้จอดเบิ่งจักเทื่อขี่รถผ่านมา อั่นฝั่งทางนี้ก็งามดีอยู่ดอก ฝั่งทางนี้ก็งามพอเบิ่งอยู่ แต่ตรงกลางกลางเหลียวเบิ่งผัดเอ้า คือเป็น <laughs> เป็นจั่งใดล่ะ เป็นหน้าหงิกหน้างอเครียดอิหยังน้อมันนี่ก็เลย <laughs> มันสำปะหลังข้อยเครียดอิหยังวะบ่มาเบิ่งบ่ เป็นยอดหยิกแหม <laughs> ยอดหยิกยอดงอจั่งใด โอ้ย เกิดน้อยใจว่าคนบ่มาเบิ่งบ่น้อ นั่นน่ะ <laughs> โอ้ มันสำปะหลังน้อยใจคนบ่ฮึน้อยใจว่าคนบ่ดูแลบ่ จอดรถกะทันหันเลยป้าแมวก็เลย เอ้าแม่นหยังคือเป็นจุ้มเป็นจุ้มว่าซั้น ยอดหยิกยอดกุดลง กะหยองกะแหยงเลย เอ ขาดการใส่ใจบ่ <laughs> ต้องเอาปุ๋ยมาใส่เพิ่นบ่น้อ แต่ว่าเพิ่นก็กำลังกำลังออกเดะล่ะ ยอดกำลังขึ้นบ่ กุดลงเบิด <laughs> ขี่มอไซค์ผ่านมาเนาะ เอ้า มันสำปะหลังหยังคือเป็นจุ้มเป็นจุ้มคือ คือมดแดงมาเฮ็ดรังใส่ว่าซั้น <laughs> โอ้ย คนเอ้ยบ่สังเกต มาปลูกมันมื้อนั้นก็บ่ได้เบิ่ง ขี่กาย ขี่ขี่มอไซค์กายปุ๊ดเลย นะ <laughs> เป็นขยุ้มขยุ้มเป็นกะหยิกกะงอจั่งใดน้อ เพลี้ยบ่หรือจั่งใดบ่ทันเข้าไปเบิ่งใกล้ใกล้อยู่ เออ สงสัยมีมีเพลี้ยเนาะ ป้าแมวมีไอ้น้ำส้มควันไม้อยู่ เอามาผสมฉีดบ่ฮึกับฮอร์โมนบ่ <laughs> แต่ว่าน้ำหยดป้าแมวกู้ออกแล้ว อากาศขาดการใส่ใจเพิ่นสงสัยเพิ่นเครียดเนาะ เกิดการน้อยใจเนาะ <laughs> หน้าหยิกหน้ายอง <laughs> หน้าหยิกหน้างอไปเลย เป็นหลายอยู่เดะจ้ะแถวนี้เป็นแทบจะเบิดเลยต่ำๆนี่ <laughs> โอ้ หรือว่าอีกจักสองสามมื้อถึกฝนมันจะขึ้นบ่ เนี่ย อันนี้ก็มีหยิกอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็เริ่มยอดยาวแล้ว โอ้ย นี่ก็หยิก <laughs> ที่ว่าเอ้า มันป้าแมวคือเป็นจุ่มเป็นจุ่ม มดแดงมาเฮ็ดรังใส่บ่ อันฝั่งทางนี้ก็ไอ้ลูกชายเพิ่นมาสุมไฟ ว่าหญ้าคันแทมันรกว่าซั้น เพิ่นเลยปล่อยไฟใส่ข้างกันกับต้นมันป้าแมวเลย บ่แม่นลวกไปหลายต้นอยู่บ่ อ๋อ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ยุบ ยุบแต่ ยุบแต่คันนา หญ้า อั่น หญ้าก็ไหม้บ่อยากเบิดปานใด อ๋อ มี มียอดหนึ่ง ยอดหนึ่ง แต่บ่ บ่ลวกนี่ ไฟผ่านมานี่ ต้นมันป้าแมวก็ยังดีอยู่ ดีดีดี ต้นมันป้าแมวก็ยังดีอยู่ อ๋อ ถืกฝนก็ดีอยู่ดอก แต่ขาด ขาดการดูแล ขาดการใส่ปุ๋ยเนาะ เป็นขยุ่มขยุ่ม หน้าหงิกหน้างอ <laughs> ต้นมันก็เลย หือ น้อยใจว่าคนไม่มาดูแลวะ <laughs> พามาแวะเบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ ป้าแมวก็สงสัย <laughs> ก็เลยพาลงมาเบิ่ง ขาดกรรม ขาดการบำรุงเนาะ เอ้า สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ